สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องส่องของกินนะครับ ก็จะมา ที่โลตัสพระราม4นะครับ นี่ร้านนี้ก็เป็น ร้านยำนะครับ นี่นะครับ มีป้ายนะครับ หลายราคานะครับ ร้านแซ่บอุบลนะครับ ที่โลตัสพระราม4นะครับ นี่นะครับ เป็นมะละกอนะครับ เป็น มะเขือเทศเครื่องปรุงนะฮะที่เตรียมไว้ขายนะครับ กระท้อนนะครับ มีไข่ปิ้งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ หอยนางรมนี่ก็จะเป็นกระปุกละเท่าไหร่นะฮะ
หอยสามกระปุก100ครับ
อ๋อ3กระปุก100อันนี้ก็3ตัว120เนาะ ปูม้าก็3ตัว120ครับผมก็จะเป็นเซตเป็นเซตอย่างนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้น่ากินมากเลยนะครับ ก็ที่โลตัสพระราม4นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็มา แวะชิมแวะอุดหนุนได้นะครับ ช่องส่องของกินก็จะ ถ่ายของกินที่น่ากินนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ สดับรับชมด้วยกันนะครับ เห็นแล้วน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ส้มตำก็พร้อมนะครับ นี่ครับเมนูก็ตามป้ายราคาเลยนะครับ สั่งได้เลยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ